ดวงชะตาทั้งปีของคนปีมะแม
属羊的流年运。
เทวดามาจากสวรรค์ และทรงถือดาบไว้ในพระหัตถ์
天神来自天，手中持宝剑，
เปล่งแสงแห่งเปลวไฟ
放着火焰光，
มายังโลกมนุษย์
来到大地上。
คนเกิดปีมะแมในปี สองพันยี่สิบสี่เต็มไปด้วยพลัง
属羊的二零二四年能量十足，
มนุษยสัมพันธ์ก็ดีมากๆ
人缘也很强，
แต่ต้องระวังความปลอดภัย
但
เพราะมีการปะทะรุนแรง
注意安全，因为冲劲太强了。
ด้านการงาน อยู่ท่ามกลางหมอกในหุบเขาสูง
事业方面，身处朦胧高山，
มุ่งไปข้างหน้าไม่วอกแวก
一心向前，
ในหมอกมองเห็นไม่ชัด ล้อมรอบไปด้วยเหวลึก
朦胧看不清，身旁万丈渊。
นี่คือระยะแรกในช่วงต้นปี
这是年初第一阶段，
หลังจากนั้นจะสบายสบายราบรื่น
之后就会
จะมีโชคลาภ
轻松顺利，会有一定的收获。
ถ้าเป็นคนทำงาน อาจได้รับความชื่นชมจากเจ้านายหรือได้เลื่อนตำแหน่ง
如果作为打工族，也许会得到上司的好感
ในด้านความรัก
提升。在情感方面，
ดอกท้อปรากฏขึ้นตรงหน้า
桃花一现
เป็นโอกาสที่หายากควรถนอมเอาไว้
眼前花，机遇难得要珍惜。
ด้านสุขภาพ ระวังเรื่องเอวและท้องให้ดี
健康方面，要注意保护腰部和腹部。
ด้านมนุษยสัมพันธ์
在人缘方面，
จะมีมนุษยสัมพันธ์ที่อธิบายไม่ชัดเจน
会有一些扯不断、说不清的人缘。
เหมือนปรากฏการณ์บนท้องฟ้า
天象如此啊。